เรื่องย้อนกลับไปตอนผมเรียนปีหนึ่งเทอมสอง ผมมีรุ่นพี่คนนึงที่แกเรียนซ้ำชั้นมาเรียนปีหนึ่งใหม่กับเราอยู่คณะเดียวกัน แต่คนละสาขา พอรู้จักกันแกชอบพาผมไปเที่ยว เปิดหูเปิดตาตามสถานที่บันเทิงต่างๆ ในสมัยนั้นลักษณะของพี่เขา บ้านแกมีฐานะ แกจะมีมอไซค์แต่งท่อดังที่ขับไปในมหาลัย เสียงรถแกจะเป็นเสียงเอกลักษณ์มากในสมัยเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ใครมีมอเตอร์ไซค์ถือว่าหรูมาก และพี่เขาเป็นคนรักสัญญามากๆ นัดอะไรกับใครแล้วจะทำตามสัญญา จนเราเรียนจะจบปีหนึ่งเทอมสอง ใกล้ช่วงสอบปลายภาค จำได้ว่าช่วงนั้นพี่ชายผมแกอกหัก แกได้บอกกับผมตั้งแต่วันจันทร์ว่าวันศุกร์นี้ไปเที่ยวเป็นเพื่อนแกหน่อย ช่วงนี้แกเศร้า จะมารับผมช่วงสี่ทุ่ม แกนัดผมช่วงวันจันทร์เป็นช่วงสอบ จะสอบเสร็จอีกทีก็วันพุธ ผมก็เลยรับปาก พอมาวันอังคาร พวกเรามีสอบร่วม ผมสังเกตว่าพี่เขาไม่มา นึกว่าแกไม่สบาย คงมาสอบย้อนหลังแน่ๆ ผมไม่อะไร พอสอบเสร็จผมก็กลับหอ ลักษณะหอพักของผมจะเป็นหอพักชั้นเดียวที่เรียงรายตั้งแต่ห้องหนึ่งถึงห้องผม ห้องผมห้องเลขหก และพื้นดินทางเข้าหอผมจะเป็นดินลูกรัง ที่ใครเดินเข้าเดินออกจะได้ยินเสียง ตอนนั้นหอพักจะใช้โทรศัพท์ร่วมประมาณสองทุ่ม เพื่อนในคณะโทรมาบอกว่ารุ่นพี่ผมเสียแล้ว เมื่อตอนเช้า ลักษณะก็คือการโดนรถชนประสานงากับมอเตอร์ไซค์ที่เมาขับสวนเลนมา เสียชีวิตคาที่ ผมตกใจมากและเศร้าถึงการจากไปของรุ่นพี่ พอมาวันสุดท้ายของวันพุธของการสอบ พวกเราได้สอบกับอาจารย์ชาวต่างชาติ คนญี่ปุ่น พอเรากำลังจะสอบช่วงเช้าๆ อาจารย์ก็ถามว่ารุ่นพี่ผมไปไหน ทำไมไม่เข้ามาสอบกับพวกเรา พวกเราเลยบอกอาจารย์ไปว่าพี่เขาเสียแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า แกบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไง เมื่อช่วงเช้าๆ พี่ชายของผมยังมาช่วยอาจารย์จัดห้องสอบอยู่เลย ตอนนั้นทุกคนตกใจ รวมถึงผม เพราะแกนัดผมไปเที่ยวผับ ช่วงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มด้วย ซวยแล้ว แล้วอาทิตย์นั้นผมติดงานไม่ได้กลับบ้าน เพื่อนที่พักด้วยกันก็ต่างพากลับบ้านกันหมด เหลือผมอยู่ห้องคนเดียว วันศุกร์ด้วย ด้วยความกลัว ผมเลยขอนอนกับเพื่อนอีกคณะหนึ่งในห้องห้าที่ติดกับห้องผม และเพื่อนผมห้องห้าเขาก็กลับบ้านหมด ตอนนั้นรวมผมด้วยเรามีกันอยู่สองคน ผมเล่าว่ามีเพื่อนในคณะเสีย เลยขอนอนด้วย กลัวว่าแกจะมาตามพาไปเที่ยวผับ ประมาณสองทุ่มครึ่ง มีโทรศัพท์เข้ามาหาโต้ ห้องหก แต่ผมรับไปแล้ว เหมือนปลายสายที่โทรมา เหมือนคลื่นสัญญาณไม่ดี ผมเลยวาง จนถึงประมาณสามทุ่มครึ่ง สมัยยี่สิบปีก่อน มันเงียบมาก หอผมก็เงียบเช่นกัน ผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ลักษณะเฉพาะของรุ่นพี่ของผม แล้วเตะขาตั้งลง และด้วยพื้นทางเข้าหอของผมเป็นดินลูกรัง มันเลยได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในหอ ด้วยความที่หอมันติดกันระหว่างห้องหนึ่งถึงห้องหก ใครเดินผ่านก็จะเห็นเงา เดินผ่านผมตกใจหนักมาก ผมเห็นเงาของพี่ ผมเดินผ่านห้องห้าไปห้องหกแล้ว เสียงฝีเท้าไปหยุดที่ห้องหก แล้วตามมาด้วยเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก ประมาณห้าครั้ง แล้วเงียบไป แล้วตามมาด้วยเสียงทุบประตู แล้วตามมาด้วยเสียงเรียก ไอ้โต้ มึงไม่อยู่ห้องหรอ ผมปิดปากเงียบ ไม่กล้าส่งเสียง แล้วร่างนั้นก็เดินออก แต่เงาร่างนั้นมายืนตรงหน้าต่างห้องเลขห้า แล้วยืนอยู่แบบนั้น ยืนอยู่นิ่งๆ ไม่กระดุกกระดิก แล้วเดินออกไปด้วยตามเสียงมอเตอร์ไซค์ ตอนนั้นบอกเลย ผมกลัวมาก เพราะแกเป็นคนรักษาสัญญามาก แล้ววันจันทร์ผมก็ไปร่วมงานศพแก และไปเจอแฟนแก พี่ส้มเล่าให้ฟังว่า เจอตั้งแต่แกมาหาวันอังคาร แต่เนื่องด้วยว่างอนกันก็เลยไม่ได้ลงมา เพิ่งมารู้ข่าวช่วงวันอาทิตย์ เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ